ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมา สุ่มตัว Stand เนี่ยครับ ตัว Stand ข้างผม เดี๋ยวมาสุ่มให้ดูกันนะครับ ตอนนี้ก็มี ชิ้นส่วนอยู่ 127 อัน สุ่มได้ 12 roll นะครับ นี่ครับ ก็ชิ้นส่วนจะหาได้จากการที่ เราไปตีอุกกาบาตนะครับ แล้วก็ลง battle หรือว่า แลกจากร้านพ่อค้าม่วงนะครับ ก็โดยที่ชิ้นส่วน 3 ชิ้นจะสามารถแลกเป็นธนูเขียวหรือธนูธรรมดาได้ 1 ชิ้นนะครับ ชิ้นส่วน 10 ชิ้นจะแลกเป็นธนูม่วงนะครับ หรือว่าธนู Enchant Arrow นะครับ มันต่างกันยังไง ก็ ถ้าเป็นธนูเขียวก็จะ drop rate ประมาณนี้เลยครับ ตามที่ขึ้นเลยครับ ส่วนธนูม่วงก็จะเพิ่ม rate ขึ้นมานะครับ และตอนนี้ก็ฟ้าม่วงแล้วนะครับ ก็เพิ่ม drop rate เพิ่ม luck ของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสุ่ม โชว์กันเลย ก่อนอื่นก็ใส่ทีม luck ของผมก่อนนะ ยัดไปเลย 8 ตัว เพิ่มความโชคดี สุดท้ายก็เกลือ รู้ๆกันอยู่เกมนี้ เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวผมแลกธนูก่อนนะครับ แลกมา 12 ชิ้นเลย เกิน เดี๋ยวจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยครับ เริ่มจากดอกแรกกันเลย เดี๋ยวเอาตัวนี้เก็บก่อน ตัวเดิม ไป จัดไปตัวที่2ครับ ตัวเดิมนี่ผมก็เอาทิ้งไปเลยนะ ไม่เก็บไว้ ไกลตู้เฉยเลย ธนูปักที่หัวเข่าตึงๆ เอาเรื่อง ได้ตัวระดับเลเจนด์นะฮะ 6.78% ก็จะบวก 20% damage 12.5% Attack Speed แล้วก็ 10% Drop Luck นะครับ เดี๋ยวเอาเข้าบอลไปก่อน ก็ตัวบอลนี่ใครอยากเก็บหลายๆตัวก็สามารถซื้อเพิ่มได้นะ ราคาก็อยู่ที่ 299 ต่อ 1 สล็อตนะฮะ ไป ลุยต่อเลย เกลือเน้นๆไม่ได้เลยเลย ยาวๆเลยครับ โอเค ตัวเดิมอีกแล้ว เกลือ เกลือ เกลือจัดเลย อีก6ดอกสุดท้ายครับ ตัวใหม่ โอเค เก็บเข้าบล็อกก่อนแล้วกัน 5ดอกสุดท้ายไป เกลืออีกแล้ว นี่ขนาดผม เติม part luck ทุกอันเลยนะ เนี่ย Omega luck luck ธรรมดา super luck แล้วก็ใส่ตัว luck หมดทุกตัว ฟ้าม่วง เกลือจัดเลยครับ ไป 4ดอกสุดท้าย ตัวนี้สวยอยู่ ผมจะเก็บตัวนี้ไว้นะ ดู passive กัน บวก ต่างกันนิดเดียว ตัวนี้บวก 10 luck 10 damage ส่วนตัวนี้บวก 15 damage 10% เย็น โอเค 3ดอกสุดท้ายครับ เกลืออีกแล้ว เอาว่ะ Legendary ตัวที่2 โอเค ตัวนี้บวก 25 damage 20 luck 10 Attack Speed สวยเลย สวยเลย ผมเอาตัวนี้ออกแล้วกัน ไป ดอกสุดท้าย ให้อยู่ที่โชคชะตาเลย เขาไม่ได้เข้าได้ไหม ปั๊บ โอเค เกลือ แต่ก็อย่างน้อยก็ได้ legend มา2ตัว ก็ถือว่าโอเคอยู่ ใส่โชว์ไว้กัน ผมก็ไม่รู้นะว่าแต่ตัวชื่ออะไร ผมไม่ได้ดูโจโจ้ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะ โคตรเท่ ถ้ายืนเปลี่ยนด้วย โคตรเอาเรื่อง แอคอาร์ตจัด ก็สำหรับคลิปนี้ยังไงก็ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ